สวัสดีครับหลังจากวิดีโอที่แล้วนะเราดูไปแล้วนะครับว่าใครเข้ามาดูช่องของเราบ้างนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มไหนเนาะเดี๋ยวต่อไปมาดูวิธีการลงโฆษณาของ TikTok กันนะครับผมทำในมือถือนะเพราะว่าในคอมเนี่ยเดี๋ยวอัดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันแยกกันนะครับอ่ะมาดูกันเลยเดี๋ยวผมเปิดเข้าไปที่ TikTok ก่อนนะครับแบบนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ
ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าช่างทุกคนดีหรือช่างทุกคนไม่ดีนะ
แล้วก็มาคลิกที่ตัวโปรไฟล์ของเรานะครับ โปรไฟล์ของเรานะครับคลิกที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้รูปโปรไฟล์รูปคนตรงนี้นะครับจากนั้นนะก็มาเลือกนะครับในส่วนของตัววิดีโอที่เราต้องการจะเอาไปลงนะครับ อันไหนดีนะครับช่องของผมก็สเปซสบัดนะครับตอนแรกแต่ว่าตอนนี้ก็จะขายประกันอย่างเดียวแล้ว <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าทำไปแล้วเนี่ยคนดูน้อยให้ลองสร้างช่องขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ลองโพสต์ดูนะครับ ถ้าคนดูเยอะกว่าก็เปลี่ยนไปเลยแล้วกันนะอ่ะสมมุติว่าผมเลือกเป็นนี้แล้วกันนะครับระยะสั้น2บวกอะไร
ใครมีรถอยู่
ผมก็มาเลือกนะครับในส่วนของตัว3จุดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ3จุดตรงนี้ นะครับกดเข้าไปนะเขาจะมีในส่วนของตรงนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยตรงนี้นะครับนี่นะครับโปรโมทนะ ให้เราคลิกเข้าไปดูนะครับกดเข้าไปดูนะก็ในส่วนของตัวการโปรโมทเนี่ยเขาก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับ ตรงนี้นะครับนี่เราจะเห็นได้ว่ามันมีเยอะอยู่นะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ3อันนี้นะ ก็จะมีในส่วนของตัวรับยอดขายนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถใส่เป็นลิงก์ URL ได้นะแบบนี้นะครับ ใส่ลิงก์ URL ได้ถ้าสมมุติว่าเรามีเว็บไซต์ของเรานะก็สามารถใส่เป็นลิงก์เข้าไปได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีกระตุ้นนะครับให้สมมติว่าต้องการทำอะไรนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อครับตรงนี้เราสามารถใส่เว็บไซต์ของเราเข้าไปได้นะนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถกระตุ้นได้นะครับว่าในการทำงานเนี่ยเขาจะให้ทำอะไรนะครับเนี่ย เลือกปุ่มได้นะเช่นแบบว่าขอดูรายละเอียดนะครับจองตอนนี้บริจาคตอนนี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็มีนะ โอเค ถ้าใครจะใช้นะครับตรงนี้ก็มี TikTok Pixel ด้วยนะในช่องของผมใน YouTube ก็จะมีใส่ไว้ให้แล้วนะครับวิธีการจะเอา TikTok Pixel มายังไงนะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ถ้ากดเป็นรับยอดขายนะครับเขาก็จะให้เราทำการกรอกข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะ เนี่ยแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่เอาก็ไปเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะครับก็จะมีในส่วนของตัวบูตบัญชีนะครับ อยากจะให้ลองสังเกตในส่วนของตัวตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้กระตังนะยอดคนกับตังนะครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้นะครับนี่ที่ผมเลื่อนอยู่นะครับ ยอดคนกับตังนะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนนะรูปแบบของวิดีโอนะครับรูปแบบของการโปรโมทนะ3อันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันยกตัวอย่างเช่น ยอดชมนะครับเข้าชมเพิ่มเติมครับลองดูเห็นไหมครับ คนดู 3,100 นะครับราคา156 บาทนะ ถ้าสมมติว่าเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับ เห็นไหมครับ321นะครับ 200 กว่าบาท 300 กว่าบาทใช่ไหมครับ ทำไมมันถึงแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเรากำหนดได้นะครับ ว่าต้องการให้มันราคาเท่าไหร่นะ หรือว่าเราต้องการโปรโมทของเราเท่าไหร่นะ แต่ว่าที่แตกต่างกันนะครับ ที่เขามากำหนดให้แล้วก็แตกต่างกันก็คือว่าคนเวลาเข้าชมวิดีโอเนี่ยก็เข้ามาดูแป๊บเดียวแล้วก็ออกก็ได้ อาจจะไม่เกิดข้อมูลอะไรเลยครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเลือกเป็นผู้ติดตามนะครับ ก็คือ คนที่เข้ามาดูแล้วกดติดตามเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยราคามันก็จะแพงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าตรงนี้เรากำหนดราคาเองได้นะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเข้าไปในลิงก์อาจจะเข้าไปดูรายละเอียดอะไรเงี้ย ราคามันก็เลยแพงสุดก็คือจะเป็นคนที่สนใจจริงๆนะ สมมติว่าผมต้องการบอกว่า เป็นผู้ติดตามเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าถ้าเข้ามาดูแล้วไม่ได้ติดตามเราเลยเนี่ย เขาก็จะออกไปนะครับ เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะเป็นผู้ติดตามดีกว่า ดังนั้นผมจึงเลือกผู้ติดตามนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยจะทดสอบหรือว่าลองทดลองดูว่ามีคนเข้ามาดูวิดีโอจากที่ไหนบ้างจากอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถเลือกเป็นประเภทอื่นก็ได้นะ ลองคลิกเล่นดูได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือรับลีดนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นรับข้อความเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เป็นการโทรเพิ่มเติมนะครับนี่โทรเพิ่มเติมกดปั๊บมันก็จะขึ้นอันพวกนี้มานะ เนี่ยเห็นไหมครับ กดเบอร์โทรกดอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถให้กดโทรมาหาเราได้นะ รับลีดเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้อยากให้ลองกดเล่นดูนะ เพราะว่ามันไม่มีตายตัวนะครับ แต่ว่าเราต้องค่อยๆ เหมือนกับว่าต้องค่อยๆทำไปนะครับ ลง ad ยิง ad ก็คือเสียตังค์ให้เขานะสมมติว่าผมต้องการผู้ติดตามเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ใช้โพสต์ที่ผมทำอยู่นะ ยอดเข้าชมวิดีโอประมาณเท่านี้นะครับ แล้วก็ผู้ชมเริ่มต้นนะครับ อันนี้ TikTok เลือกให้หรือว่าเราจะเลือกเองก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราต้องการสร้างเอง เราไปดูแล้วส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถกดสร้างเองตรงนี้ได้นะ เพศและอายุเนี่ยผมเลือกไปเลย เพราะว่าเราสามารถกำหนดได้ว่าเป็นเพศหญิง เพศชายหรือว่าทั้งหมดนะครับ แล้วก็อายุเนี่ยเราเลือกได้ สมมติว่าผมดูช่องของผมไปแล้วนะครับ ในวิดีโอก่อนหน้านี้ก็คือผู้หญิงกับผู้ชายเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าปกติเวลาคนที่มาถามเราก็จะบอกว่า <laughs> เอาอันนี้เดี๋ยวไปถามแฟนก่อน <laughs> ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเป็นคนตัดสินใจนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นชายหญิงเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็อายุนะครับที่เขาจะซื้อนะ ก็จะเป็นตั้งแต่ 25 ถึง 44 ปีนะครับ แบบนี้ ผมก็กดบันทึกไปนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของตัวอายุมาแล้วนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับ มีตรงอายุมาแล้วนะครับ เพศและอายุนะ ตอนนี้เลือกไปแล้ว ในส่วนของสถานที่นะ ถ้าผมบอกว่าผมอยากจะให้ยิง ad แค่ในกรุงเทพอย่างเดียวนะ ผมก็ทำการกดแก้ไขนะครับ แบบนี้กดแก้ไขนะครับ แบบนี้คอยเขาโหลดแป๊บนึงนะอัดวิดีโออยู่มันจะนานนิดนึงนะ เป็นทั้งในมือถือทั้งในคอมเลยนะครับผมเลือกไปเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า คนที่อายุตามที่เราเลือกเนี่ยมีอยู่ประมาณ 27-36 ล้านคนนะ ถ้าผมบอกว่าผมต้องการแค่ในกรุงเทพนะ กรุงเทพนะครับเนี่ยแบบนี้ นะครับ แล้วก็กดบันทึกไปนะครับ มาแล้วกรุงเทพไทยนะครับ สังเกตว่ายอดคนเนี่ยมันจะลดลงเห็นไหมครับ จากเมื่อตะกี้เนี่ย30 กว่าล้าน ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 9 ล้านกว่าถึง 11 ล้านนะ โอเค จากนั้นนะครับผมก็กดบันทึกไปนะครับ แบบนี้ เขาก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ กรุงเทพนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับ อายุเพศสถานที่นะ แล้วก็ความสนใจอ้าวต่อไปมาดูความสนใจกัน สถานที่เนี่ยสามารถใส่ได้หมดนะ หรือว่าจะใส่เป็นทั้งประเทศก็ได้เพื่อหนึ่ง จริงๆแล้วมันจะมีขั้นตอนแบบนี้นะครับ อย่างแรกคือเราดูทั้งประเทศก่อนว่าใครสนใจบ้างนะครับ ในวิดีโอของเราแล้วก็ค่อยมาเลือกก็ได้นะโอเค ต่อไปก็เป็นความสนใจนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือกไปนะ ของ TikTok เนี่ยเขาก็จะมีอยู่หลายอันเลยนะครับผมกดทีนึง โอเค ความสนใจนะครับ ระหว่างนั้นนะครับ ก็กดติดตามช่องไปก่อนได้ หรือว่าเซฟไปดูได้นะ อันนี้ไม่ลบนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้นะ การศึกษายานพาหนะแม่และเด็กบริการทางการเงินนะครับ อะไรพวกนี้นะ ท่องเที่ยวพวกนี้นะครับ ธุรกิจอะไรพวกนี้นะครับ บางทีเนี่ยการที่เราลงโฆษณาอันเดียวเนี่ยเราไม่สามารถวัดได้นะครับว่าโฆษณานี้เนี่ยมันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าของเราจริงๆหรือเปล่า บางทีเนี่ยเราเลือกว่าเป็นยานพาหนะและขนส่งนะอันนึงนะครับ แล้วก็ลองเทสอีกอันนึงก็คืออาจจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะครับ แบบนี้ เพราะว่าถ้าไปเที่ยวขับรถไปก็ต้องมีประกันอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็ค่อยเอามาเทียบกันแล้วเปิดไว้2อันนะครับ ถ้าอันไหนมันดีเราก็เปิดต่ออันไหนไม่ดีเราก็ปิดเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆเนาะโอเค สมมติว่าผมเลือกเป็นยานพาหนะแล้วก็ขนส่ง อันนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะลดลงไปอีกเห็นไหมผมเลือกเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะ อยู่ไหนได้ล่ะ อ๋อนี่การท่องเที่ยว มาดูสิอ๋อราคาก็ใกล้ๆกันนะครับไม่เป็นไรผมเลือกเป็นยานพาหนะแล้วกัน แล้วก็กดบันทึกไปนะครับ ยานพาหนะบันทึกไปนะครับ เขาก็จะมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือมีในส่วนของตัวยานพาหนะ แล้วก็ขนส่งมาให้นะ คนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านถึง 8 ล้านคนนะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกไปนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วอีกอันนึงนะครับ ก็คือว่า เขาก็จะมาให้เราใส่นะครับว่า เฮ้ยเนี่ยงบประมาณเนี่ยต่อวันจะใส่เท่าไหร่เนี่ย เราก็มาเลือกได้นะครับ เช่นผมบอกว่า พี่เต็มที่เลย ผมจะใส่ ลงโฆษณาไปวันละ100 บาท เราก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าบอกเต็มที่พี่เลย50 <laughs> ก็ใส่ได้นะครับ มันไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ว่าเขาจะมีบอกมาเห็นไหม งบประมาณขั้นต่ำ300 อาจจะมีแนวโน้มที่บรรลุเป้าหมายของคุณมากขึ้น และก็คำมาตรฐานเลยคือไม่รับประกันผลลัพธ์นะครับ ในส่วนของตัววันเนี่ยเราก็เลือกได้ไหม2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน 6 วัน สมมติว่าเอาเป็นเขาก็จะคำนวณราคามาให้พร้อมกับบวกแวต 7% ของเรา เพราะว่าวันละ 50 บาท 4 วัน 200 บวกแวต 7% 200 ก็ 14 บาท ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเราก็มาเลือกวันได้ มีงบน้อยใช้น้อย แต่ว่าคือจริงๆมันก็ต้องเสียตังค์แหละ แต่ว่าถ้าเราอยากจะดูในส่วนของตัวกลุ่มลูกค้าของเรานะ เราก็แนะนำไปเลยว่าเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะลงในระดับประเทศก่อนใช่ไหมครับ ลงทั้งประเทศเสร็จแล้วก็มาดูว่าจังหวัดไหน อายุเท่าไหร่เพศอะไรสนใจคลิปวิดีโอของเรานะ เราก็ค่อยมาเลือกแล้วก็ยิงซ้ำไปนะครับ ทำเป็น 1 2 3 นะครับ เป็น step มันจะได้แบบสำเร็จนะครับสำเร็จเนาะโอเคนะครับ เราก็มาเลือกในส่วนของตัวชำระเงินเลยนะครับ กดชำระเงินไปนะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าอยากจะจ่ายเงินเป็นแบบไหนนะครับ PayPal Line Debit Line Pay บัตรเครดิต Bank Transfer นะครับ True Money ก็มีนะ แล้วก็ชำระเงินผ่าน QR Code นะครับ ผมก็เลือกไปเลยนี่ QR Code นะครับ กดยืนยันไปนะครับ แล้วเราก็ไปทำการเนี่ย capture หน้าจอชำระให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คอยเขาอนุมัติ ad นะครับ เท่านั้นเองนะ ad ของเราก็ทำงานแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่แบบว่า ยังงงๆอยู่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะช่วยเพื่อนๆได้นะ แล้วก็ขอให้ยอดขายปังๆ ยอดขายดีกันทุกคนเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีวิดีโออื่นๆมาเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณนะครับ